ไปเถอะไปตามแสงตะวันส่อง ออกไปมองออกไปดูฟ้ากว้างใหญ่ ออกไปยืนอยู่ท่ามกลางดอกไม้และสายลม ห่มความหนาว มีอะไรอะไรอีกมากมาย ออกไปดูออกไปค้นหาด้วยกันแล้วจะรู้ความงดงามที่ใต้แผ่นฟ้าสีครามนั้นยังสดใส อยากให้ไปด้วยกัน Let's go
อุ้ยไปไหนนัด ยังไม่มาอีกป่านี้ ริมบ่อริมบ่อน้ำ
นะนะนะ
โอ้ ไปไหนมา
โอ้โห
นั่งก่อนนั่งก่อน
มันตั้งกว้างอะนัดที่บ่อไหนก็ไม่บอกดูสิ
ก็บอกนัดบ่อน้ำบ่อน้ำเนี่ยแสดงว่าบ่อฮูใช่ไหมเนี่ย
โอ้โห โอ้
เอ้า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณผู้ชม และนี่ก็คือรายการ Let's Go
Let's go
วันนี้เราอยู่ที่ไหนกันครับน้องตู่
นี่เลยค่ะพี่เอที่นี่ก็คือสถานีเกษตรหลวงอินทนนท์นนนนนนน
อินทนนท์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 
ว่าแต่วันนี้จะพาไปเที่ยวไหนคะเนี่ย
อ้าวไปเดินมารอบแล้วไม่ไม่รู้เหรอ
อ้าวเราก็สังเกตการไปก่อนแต่ส่วนที่เที่ยวนั้นน่ะก็ต้องพาผู้รู้ไงคะก็บอกว่าผู้รู้
นี่ถามถาม ถามพี่เนี่ย
พูดมากบอกมาเลยดีกว่า
นี่
โอ้โห พลอยมาเชียว
อ้าวไม่ได้เรามาเที่ยวเราต้องมีข้อมูลเราต้องศึกษาไว้
ไม่เก่งจริงนี่นาโอ้โหพกพลอย
นี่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 ที่เด็ดๆเลยนะของที่นี่นะ สวนแปดสิบพรรษา
นี่ตรงนี้
น้ำตกสิริภูมิสวนหลวงสิริภูมิ
อ่า
สวนกุหลาบพันปี
อุ้ยน่าไปอ่ะอยากเห็นกุหลาบพันปีจะได้สวย
เกิดทันไหมพันปีเนี่ย
อ้านี่ไงกุหลาบพันปี
นี่นี่นี่ นี่นี่อันเนี้ยน่าสนใจมาก
อะไรอ่ะ
เราเคยเห็นแต่ สัตว์กินพืชใช่ไหม
ค่ะ
นี่เขามีโรงเรือนรวบรวมและจัดแสดงพันธุ์พืชกินสัตว์
พืชกินสัตว์
อ่า อยากเห็นไหมหน้าตาเป็นไง
ก็คงจะหน้าตาเหมือนพี่เนาะ
พี่ยังไม่เคยเห็น
พืชกินสัตว์สัตว์กินพืช
เดี๋ยวพาไปดู
หน้าตาเหมือนพี่แน่เลยอ่ะ
แต่ว่ามาเนี่ยเดี๋ยวเราต้อง ค้างที่นี่กันเพราะวันเดียวเราเที่ยวไม่หมดแน่นอน
โอ้โหค้างที่นี่บ้านพัก
อืม
มีเอาหรอกต้องเก่ามีอยากย่ายตุ๊กแกอุ้ยไม่เอาอะอาบน้ำกลัว
โอ้ยเขาล้าสมัยกันแล้ว นี่พี่ไป แอบทราบข้อมูลมานิดๆที่เนี่ยเขาจัดแบบแบบว่า modern อะแต่พี่ก็ยังไม่เคยเห็นเหมือนกัน
โหจะเชื่อได้ไหมเนี่ย
คุณผู้ชมครับเดี๋ยวตามพวกเราสองคนไปดูกันนะครับว่าสถานที่พักของสถานีเกษตรหลวงอินทนนท์เนี่ยแล้วก็
ใช่
ส่วนจัดแสดง ต่างๆเนี่ยจะ
ที่เที่ยว
สวยงามขนาดไหน
จะเหมือนคำล่ำลือที่พี่เอพูดด้วยหรือเปล่า
ใช่ตามเราไปเลยกับ
Let's go
Let's go ไป
คุณผู้ชมครับวันนี้รายการ Let's Go พาคุณผู้ชมมาอยู่กันที่สถานีเกษตรหลวงอินทนนท์ครับ เอาเป็นว่าก่อนที่เราจะไปชมบ้านพักในสถานีเกษตรหลวงอินทนนท์นั้นที่เขาบอกว่าทั้งสวยในสไตล์โมเดิร์นอย่างที่พิธีกรสองท่านได้พูดเอาไว้นะครับเราไปชมทัศนียภาพที่สวยงามความงามของดอกไม้ในบรรยากาศที่หนาวเย็นบนสถานีเกษตรหลวงอินทนนท์กันก่อนก็แล้วกันนะครับ
และสายลม ห่มความหนาว
พูดถึงสถานีเกษตรหลวงอินทนนท์นะครับนับตั้งแต่ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบ ถือว่าเป็นปีก่อตั้งสถานีเกษตรหลวงอินทนนท์นั้นนับเป็นของขวัญพระราชทานจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่ได้ทรงสร้างความเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีให้กับเกษตรกรชาวไทยภูเขาอย่างมากมาย ไม่เพียงเป็นแหล่งส่งเสริมเกษตรกรรมและเป็นแหล่งเรียนรู้เท่านั้นนะครับ พื้นที่ของสถานีเกษตรหลวงอินทนนท์นั้นมีทัศนียภาพที่งดงามจากขุนเขาน้อยใหญ่มากมายประกอบกับสภาพอากาศที่หนาวเย็นตลอดทั้งปีส่งผลให้พื้นที่แห่งนี้เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่ดึงดูดนักท่องเที่ยวจากทั่วทุกพื้นที่ให้เข้ามาเยือน
ล่องลอยยามเช้าสวยงามไกลสุดตา อยากจะชวนให้ทดลองเปิดตาและเปิดหัวใจ และพร้อมไปด้วยกัน Let's go ไปเถอะไปกับ Let's go
ภายในสถานีเกษตรหลวงอินทนนท์นั้นนอกจากจะมีบ้านพักที่สวยงามแล้วในบริเวณที่ใกล้กันนั้นยังมีสวนแปดสิบพรรษาเป็นสวนเฉลิมพระเกียรติที่สร้างขึ้นในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบ เนื่องในวโรกาสที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมีพระชนมายุครบแปดสิบพรรษาภายในสวนตกแต่งด้วยไม้ดอกเมืองหนาวนานาชนิดที่ตกแต่งกันอย่างลงตัวและสวยงาม จึงอยากจะขอแนะนำคุณผู้ชมเอาไว้ว่าถ้ามีโอกาสเดินทางไปเที่ยวยังสถานีเกษตรหลวงอินทนนท์แล้วก็สิ่งหนึ่งที่ไม่ควรจะพลาดนั่นก็คือกล้องถ่ายรูปครับคุณผู้ชม
มีอะไรอะไรอีกมากมาย ออกไปดูออกไปค้นหาด้วยกันแล้วจะรู้ความงดงามที่ใต้แผ่นฟ้าสีครามนั้นยังสด ใส อย่าให้ไปด้วยกัน Let's go
นอกจากพันไม้นานาชนิดที่ตกแต่งอย่างสวยงาม ในบริเวณสวน แปดสิบ พรรษานั้น ยังมีสระน้ำขนาดไม่เล็กแล้วก็ไม่ใหญ่ แต่ถูกจัดวางไว้ได้อย่างลงตัวกับสวนดอกไม้ที่สวยงาม พร้อมทั้งยังมีพระนางคู่หนึ่ง ซึ่งถือได้ว่าเป็นไฮไลท์ของสระน้ำแห่งนี้ ซึ่งนั่นก็คือหงส์ดำ หงส์ดำคู่นี้นะครับ ทางสถานีเกษตรหลวงอินทนนท์นั้น ได้รับมอบมาจากศิลปินท่านหนึ่ง นั่นก็คือพี่เบิร์ดธงชัยแม็กอินไตย์นั่นเอง
ไปเถอะไปตามแสงตะวันส่อง ออกไปมองออกไปดูฟ้า
และด้วยความสูงจากระดับน้ำทะเลถึง หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบ เมตร ทำให้สภาพอากาศของสถานีแห่งนี้นั้นมีความหนาวเย็นตลอดทั้งปี จึงเหมาะแก่การศึกษาพัฒนาและวิจัยพันธุ์พืชเมืองหนาวอีกมากมายเลยล่ะครับคุณผู้ชม
มาย ออกไปดูออกไปค้นหาด้วยกันแล้วจะรู้ความงดงามที่ใต้แผ่นฟ้าสีครามนั้นยังสดใส อย่าให้ไปด้วยกัน Let's go.
อืม
โอ้พี่เอ
หืม
ไม่คิดเลยที่โครงการหลวงบนดอยอินทนนท์จะมีบ้านพักสวยๆแบบนี้ด้วย
เนี่ย สวยสวยสวยมากเลยอ่ะ
ขอบคุณ
ขอบคุณอะไรอ่ะ
อ้าวก็เมื่อกี้ชมหนูว่าสวยอ่ะ
เฮ้ยพี่ชมบ้าน
โอ้ ตลอดเวลาเอาแหละหนูรู้ว่าการที่พี่จะมาชมหนูบ่อยๆอ่ะอายใช่ไหมล่ะ
โอ้ยคิดเองตลอด
เอางี้ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ยกโทษให้
ตรงไหนอ่ะ พี่ชมบ้าน
เดี๋ยวหนูแก้ไม่รู้ไม่ชี้ก็ชมมาเรื่อยๆแล้วกัน
นี่ดูเขาตกแต่งนี่
เนอะ
ทั้งแบบสไตล์ modern ผสมผสานกับความเป็นธรรมชาติอย่างลงตัวมากเห็นไหม
ชอบ เนาะ modern เอาไม้มาตกแต่ง
ดู เฟอร์นิเจอร์ทั้งหลายเห็นไหม จัดได้ลงตัวมากๆอ่ะ
ใช่
ทั้ง modern ทั้งธรรมชาติมารวมกันกลมกลืนมากๆนี่นี่นี่ดูด้านนี้เลยไฮไลท์ไฮไลท์
สงสัยจะอยู่นานมั้งเนี่ย อะไรอ่ะ
เห็นไหม ยังมีระเบียงด้วยนะแบบว่า ทรงอ่ะเป็น modern แต่ว่า พอออกมองออกไปด้านนอกแล้วเนี่ยแบบ เหมือนธรรมชาติมาก
โหอย่างนี้ถ้าเราดูหนังดูอะไรเสร็จแล้วเราอยากสูดอากาศบริสุทธิ์
ใช่
มายืนตรงนี้ดีกว่า
ใช่แล้วนี่วิวเห็นไหมเห็นภูเขาลูกนู้นเลยดูดิ
อืมหนูเห็นยันนู่นเลยเชียงราย
อะไร โอ้เกินไป
<laughs> ก็หนูเห็นจริงๆอ่ะ
อืม ข้างในก็มีมาดู
โอ้พี่เอ
ไง
โอ้นี่สวยมากเลยอ่ะ
โมเดิร์นสุดๆอ่ะ
โอ้ตกแต่งมีสไตล์มากเลย
เหมือนอยู่คอนโดหรูนะ
ใช่
นี่นี่นี่ด้านนี้เลย
โอ้โห พี่เอ
หืม
เขาเตรียมแก้วจานชามให้เราหมดทุกอย่างเลยเนี่ย
ใช่แล้ว
ไม่ต้องเอาอะไรมาเลยนะเนี่ย
เออมาแต่ตัวกับเสื้อผ้าพอ
โอ้โห นี่อะไรเนี่ยกระทะ
เป็นกระทะไฟฟ้า
โอ้ยโอ้ย
อะไรจะร้อนไวขนาดนั้น
<laughs> มุก อุ้ย เอาไว้ทำเมนู
ใช่โอ้
อุ้ยอุ้ยอันนี้เขาเตรียมให้เรามาปิกนิกใช่ปะ
แล้วก็ปิดแล้วก็หิ้วไปสนามหญ้าข้างนอกก็ได้
อ๋อ หนูเห็นละ
อืม
มีซิงค์มีอ่างมีถ้วยมีชามมีทุกอย่างเลย
ครบเรียกว่าเป็นห้องครัวย่อมๆเลยก็ว่าได้นะ
หนูจะทำเมนูให้พี่กินมันเป็นเมนูสุดยอดอลังการแห่งปี
เมนูอะไรบ้าง โอ้
ได้แก่ไข่ต้มไข่เจียวไข่ตุ๋นไข่ดาวไข่ผัดเผ็ดไข่ยำไข่เยี่ยวมาก
เดี๋ยว เจ้าแม่ไข่
อ้าวไม่รู้เหรอหนูเป็นผู้เชี่ยวชาญเรื่องไข่ทุกชนิด
โอ้ไม่ต้องเหนื่อยไม่ต้องเหนื่อย
ทำไมอ่ะ
กลัวน้องลำบากนี่ตู้เย็นเขาก็มีมีครบทุกอย่างเลยเห็นไหม
แล้วพี่จะซื้ออะไรมาคะ
ถ้าเราขี้เกียจทำ
อืม
อยากมีเวลาเที่ยวเยอะแล้วก็ไปซื้ออาหารสำเร็จมา
อืม อืม
แล้วก็มาแช่ไว้ในนี้
แล้วยังไงต่ออ่ะ
ตื่นมาแล้วก็อุ่นนี่เขามีกระทะไฟฟ้าให้เราเอ้ยเตาไฟฟ้าไม่ใช่กระทะ
อ๋อ เตาไฟฟ้า
กระทะอยู่ข้างล่างกระทะเป็นเทฟลอนแต่นี่เป็นเตาไฟฟ้า
อืม นี่
หืม
เขาไว้ปิกนิกใช่ไหม
ใช่ปิดได้แล้วก็หิ้วไปปิกนิกสนามหญ้ากัน
งั้นไปเลยปะ
ไป
อ้าวก็มาถือสิ
ปิดสิ
เอาก็ถือดิเอาปิด
สวัสดีค่ะ มนทิราพิรมศรีค่ะ นักประชาสัมพันธ์สถานีเกษตรหลวงอินทนนท์ค่ะสำหรับประวัติความเป็นมาของสถานีเกษตรหลวงอินทนนท์นะคะ ก็สถานีเกษตรหลวงอินทนนท์ก่อตั้งขึ้นเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง ค่ะ ตามพระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ที่จะต้องการให้ชาวบ้านลดการปลูกฝิ่น นำไม้พืชผลเมืองหนาวมาปลูกทดแทนค่ะสำหรับพื้นที่ภายในสถานีเกษตรหลวงอินทนนท์บริเวณบ้านขุนกลางเนี่ยนะคะจะมีอยู่ประมาณ แปดสิบห้า ไร่นะคะ ซึ่งเป็นสวนการจัดแสดงงานวิจัยของสถานีเกษตรหลวงของเราค่ะ ส่วนชาวบ้านนะคะที่อาศัยอยู่นะคะที่เป็นชาวเขาส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นชาวเขาเผ่าม้งนะคะ แล้วก็ชาวเขาเผ่ากะเหรี่ยงค่ะ ชาวเขาเหล่านี้นะคะก็ส่วนใหญ่พืชที่ปลูกก็คือดอกเบญจมาศนะคะที่เป็นงานส่งเสริมของทางสถานีของเรา นอกจากนั้นแล้วก็ยังมีผักพืชเมืองหนาวนะคะ ที่เจ้าหน้าที่เกษตรของเรานะคะ ได้มาทำการ ส่งเสริมให้ชาวบ้านปลูกเป็นพืชเศรษฐกิจค่ะสำหรับสถานีเกษตรหลวงอินทนนท์นะคะ ก็ได้เปิดเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตร ให้กับผู้ที่สนใจในด้านงานวิชาการด้านการเกษตร งานประมงพื้นที่สูงเข้ามาศึกษาดูงานได้ค่ะ เรามีบ้านพักรับรองให้กับคนที่เข้ามาศึกษาดูงานนะคะ ซึ่งบ้านพักของเราเนี่ยก็สามารถรองรับเพียงพอกับจำนวนนักวิชาการแล้วก็นักท่องเที่ยวได้ค่ะ นอกจากนั้นแล้วนะคะ ทางสถานีเกษตรหลวงของเราเนี่ยมีการใช้พลังงานไฟฟ้าจากพลังงานน้ำนะคะ ซึ่งสามารถผลิตขึ้นใช้ได้เองนะคะ จากน้ำตกสิริภูมินะคะ หรือว่าแล้วก็จากต้นน้ำที่มีแหล่งกำเนิดอยู่ที่ดอยอินทนนท์นะคะทำให้สามารถประหยัดพลังงานได้ค่ะ สำหรับพลังงานน้ำก็ตอนนี้ชาวบ้านก็ได้ได้ได้ใช้ อย่าง เต็มที่นะคะ แล้วก็โดยโดยความร่วมมือกับการไฟฟ้านะคะ ที่เข้ามาดูแลในเรื่องการควบคุมการผลิตไฟฟ้าค่ะอยากจะเชิญชวนให้นักท่องเที่ยวนะคะ แล้วก็ผู้ที่สนใจเนี่ยขึ้นมาเที่ยวแล้วก็เยี่ยมชมได้ค่ะสำหรับผู้ที่สนใจทางด้านงานวิชาการนะคะ ทางสถานีของเราก็มีงานให้ความรู้นะคะ ทางการปลูกไม้ผลไม้ดอกเมืองหนาวค่ะ
ไปเธอไปกับ Let's go.
เย้ เอาละค่ะคุณผู้ชม ไม่ต้องสงสัยนะคะว่ามานั่งกระตูกับพี่เอนี่คือใคร นี่คือพี่กระทงเย
ไม่ส้งสัยเลย
คุณผู้ชมครับนี่คือรายการเกษตรเป๊ะฮะ
เดี๋ยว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 
ไม่ใช่ค่ะของหนูของหนูสองคน
ของผม
นี่นี่รายการอะไร
อันนี้ Let's go
Let's go
อ๋อ ครับผม
แล้วอยู่ไหนรู้ไหมเนี่ย
ตอนนี้เหรอ
ใช่
สถานีเกษตรหลวงอินทนนท์
พักที่ไหนเนี่ย
มาเช้าเลย
พักที่ไหนคะ
อะไรนะ พักที่นี่
ตรงไหนคะ
ตรงนี้เลย
อ้าว แล้วพี่เป็นแขกรับเชิญหนู
เนี่ย ใช่
ใครแขกรับเชิญใครก็ได้เนี่ย
ก็มายืมบ้านไม่ใช่เหรอ
<laughs>
ก็มายืมบ้านขอบันทึกรายการไม่ใช่เหรอ
โอ้โห
ก็เห็นบ้านหลังเนี้ยสวยพี่
ใช่ก็เดี๋ยวเราจะนอนตรงนี้เนาะพี่เนาะ
ใช่
แล้วก็
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอโทษเป็นเป็นแมงมุมกันเหรอ
ครับ
อ้าว
นอนบนดาดฟ้าบ้าห้องเฮ้ยก็มี
<laughs> ข้างบนเขามีทั้งสองห้อง
นี่
ครับ
บ้านที่เนี่ยน่ะโอ้โหบ้านบ้านรับรองนักท่องเที่ยวที่นี่เนี่ยออกจะหรูหราแล้วก็เป็นสไตล์ modern รู้จักไหม่
ใช
ทั้งบรรยากาศความรู้สึกแบบ
ใช่
สุดยอดจริงพี่ที่เนี่ย
วันนี้ไปเที่ยวหลายที่เลย
ไปที่ไหนมาบ้าง
เจอเป็ดเจอห่านเจอหงส์อะหงส์เหรอ
หง ของใครเอามาให้รู้ไหมพี่เบิร์ดธงชัยรู้จักเปล่า
อ่ารู้จักคนที่ร้องเพลงไอ้นี่
เพลงอะไร
หมอกคนควันละจางฮะ
ไม่ใช่ บอกจางๆและควัน
อ้าวเหรอ
อือหนูพี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้มุกนี้เตรียมกันใช่ไหม
เตรียมแต่เช้าเราไม่ได้เล่น
อ้าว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 ให้สาระคุณผู้ชมหน่อยมาที่นี่เป็นยังไงบ้างอ่ะ
ใช่
อืม
พูดถึงเรื่องอากาศ
ครับ พูดถึงชื่อดอยอินทนนท์เนี่ย
ครับ
อากาศดี
นึกถึงสิ่งแรกนี่คืออากาศก่อนล่ะ
ใช
ใช่ครับ
่
แล้วก็วิว
ใช
ครับ
่
แต่เมื่อเข้ามาสถานีเกษตรหลวงแห่งเนี้ย ได้ทั้งความรู้มากมายเลยพี่
อ้าวแต่ไม่แต่พูดถึงท่าที่นี่นะครับคุณผู้ชมครับเอ่อการต้อนรับอบอุ่น
ใช
ใช
นะครับ
่
่
เข้ามาถึงปุ๊บเนี่ยเราเราได้พบกับเขาเรียกอะไรธรรมชาติ
ใช่ครับ
ใช่
บรรยากาศหรือว่าอากาศที่มันสดชื่นแล้วเนี่ยนะครับเรายังได้รับรอยยิ้มความยิ้มแย้มจากผู้คนที่นี่เจ้าหน้าที่ที่อยู่ที่นี่
ใช่ครับ ครับ
นะครับมันทำให้เรามีความสุข
ใช
ถึง่แม้บรรยากาศจะหนาวเหน็บแค่ไหนนะฮะแต่เมื่อเราเจอการต้อนรับที่อบอุ่นนี่คือทำให้เราลืมหนาวได้เลย
ใช่ไหมครับ สบายมากนะครับ
ใช่ค่ะทั้งที่พักเนาะไม่อยากไปไหนเลยอ่ะ
ที่พักเขาสวยแล้วก็
สวยมาก
ใช่
นะตกแต่งได้อย่างสวยงามแล้วก็อยู่ท่ามกลางธรรมชาติมีดอกไม้
ครับ
ใช่ไหมครับปกติเราเห็นในรูปถ่ายเนี่ยนะครับมันก็จะเป็นแปลงดอกไม้ใช่ไหมแต่เนี่ยเราตื่นนอนมาปุ๊บเปิดหน้าต่างวับวับ
ใช่ เห็นเลย
เห็นเลยนี่จะเล่าให้ฟังคืนแรก
เดียวไหม
ครับ
นอนแล้วก็ตื่นมาตกใจ
ทำไมพี่
นึกว่าเขาลอยโคมกันโอ้โหทำไมโคมมันเยอะขนาดนี้เป็นทิวแถว
อ้าวแล้วมันเป็นอะไรอ่ะ
อืม
มันเป็นไอ้ไอ้ซุ้มที่เขาปลูกแปลงดอกไม้ไว้ปลูกดอกเบญจมาศไง
อ๋อ
อื
แล้วเขาก็เปิดไฟกันทั้งแปลงเลยไอ้เราก็คิด
ม
อืม
ว่าโอ้โหใครมาลอยโคมกันดึกดึกดื่นดื่นป่ะแล้วก็ยืนดูอยู่ตั้งนานแล้วทำไมไม่ลอยทีไม่ใช่
อ๋อยี่เป็งเป็นแถวเลย
อืม
เขาที่จะบอกให้
ครับ
ที่เขาเปิดไฟกลางคืนเนี่ย
ค่ะ
เขาหลอกหลอกดอกไม้
อืมทำไมอ่ะ
หลอกว่ากลางวันมันเป็นเทคนิคในการที่ทำให้ดอกไม้เนี่ยเจริญเติบโตได้เร็ว
อืม เบ่งบานขึ้นสวยขึ้นอื
อ้าว นี้ เดี๋ยวพี่กลับบ้านไปนะ
ม
ครับ
พี่ไปห้องนอนลูกพี่อ่ะพี่เปิดไฟไว้ลูกได้ตัวเร็วพี่
ครับ
หลอก
หลอกลูก
เออเออเข้าท่าดีเออเป็นวิธีที่ดีเหมือนกันเอออ่ะ
เว้นให้คน
สิ่งหนึ่ง
ครับ
ที่นอกเหนือจากดอกไม้ความสวยงาม
ครับ
นะครับเรื่องของผลไม้
อืม
ที่นี่เนี่ยพัฒนาแล้วก็วิจัยเรื่องผลไม้เยอะมาก
ค่ะ
ครับ
โดยส่วนใหญ่แล้วจะเป็นผลไม้เมืองหนาว
ใช่
พี่มาก่อนพี่แนะนำเลยเพราะผมผมมาที่หลังผมได้ทานไปแค่อะไรนะกีวี
ฮะ
แล้วก็ อะโวคาโด
ฮะ
อะโวคาโด
อืม
นั่นแหละมีแค่นั้นแหละหมดแล้ว
ใช่
ไม่ใช่
ฮะ
ไม่มีอย่างอื่นอีกเหรอ
เสาวรสพันหวานด้วยเนี่ยเสาวรสที่เนี่ย
เออจริงๆก็เยอะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมีมีอีกลูกหนึ่งลูกกลมๆลูกอะไรไม่รู้กลมๆสีทองทองอ่ะ
ฮะ อะไรอ่ะ อ่า
ผมไม่รู้ชื่อเหมือนกัน
ระฆังทอง
เขามีชื่อภาษาอังกฤษแต่ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน
อ๋อภาษาอังกฤษเรียกบักทงเทง
ฝั่งทงเทงชื่อพี่แถวบ้านไหมอะ
ไม่ใช่เอ้าไม่รู้จริงทงเทงนี่เป็นเป็นภาษาแต่เดิมชื่อเขา
ครับ ท้องถิ่น
อืม
ใช่แต่ถ้าภาษาภาษาทางวิชาเอ่อวิทยาศาสตร์หรือทางวิชาการเนี่ย
อ่ะ
ค่ะ
ครับ
จริงๆแล้วชื่อเขาคือ Cape Gooseberry
เคฟเกิร์ดเอ้ย
เคสกูดเบิร์ดเคสกูด
เบอร์รี่
อ่ามันเป็นผลไม้อยู่ในตระกูลเบอร์รี่
อ่า ผมกินแล้วผมพอกัดไปปุ๊บผมว่ารู้สึกข้างในมันคล้ายๆมะเขือเทศป่ะ
ใช่มันเป็นไม้อยู่ในเขาเรียกไงสปีชีส์เดียวกัน
สปีชี
ในตระกูลเดียวกัน
สปีชี
จริงๆจริงๆนะครับคือถ้ามันไอพืชชนิดเนี้ยมันมันเป็นสองลักษณะอยู่ได้สองจำพวก
อ่ะ ครับ
อืม
ถ้าพวกผลไม้มันจะอยู่ในตระกูลเบอร์รี่
ครับ
ถ้าเป็นพวกผักมันก็จะอยู่ในตระกูลเดียวกับพวกมะเขือเทศ
อื
อ
หรือพริก
ม
ืม
อ่ะรู้จริงโอ้โหไม่ธรรมดาละนี่แนะนำ
ใช่
ครับ
ใกล้ๆกันเนี้ยนะครับสิ่งหนึ่งที่น่าจะพาคุณผู้ชมไปดูเนี่ยก็คือ อะไรนะ ปลาเรนโบว์เทา
ปลาเทาส์
เป็นไงครับพี่
อ่า ปลาเท้าเนี่ยมันเป็นปลาน้ำจืด
ค่ะ
อ่า แต่ว่าจะไปหากินแถวปทุมแถวไม่มี
อืม
เพราะมันอยู่ไม่ได้มันต้องอยู่ในน้ำเย็น
อืม
อื
เออ
อยู่ตรงไหนพี่
ม
เขาอยู่ตรงนี้อยู่เออเขาเรียกปลายน้ำตกมันเป็นน้ำที่มันมาจากน้ำตกสิริภูมิเรื่อยลงมานะครับ
น้ำตกอะไรนะ
ครับ
น้ำเนี่ยเขาจะดักเข้ามา
ครับ
แล้วก็เลี้ยงปลาไอ้ปลาเรนโบว์เท้านี่แหละมา
อืม
อ๋อ
ที่นี่ต้องกินกินยัง
ยัง
ยัง
อย่ามาเสียเที่ยวต้องกิน
กินในไหนคะในบ่อ
ครับ
เดี๋ยวไปสั่งที่สโมสรเขา
มีด้วย
นี่มีให้ทานนะครับมี
อืม สดๆเลย
สดๆเลย แล้วที่อยู่ใกล้ๆกัน อยู่ในที่เดียวกัน
ค่ะ ค่ะ
ก็คือปลาสเตอร์เจียน
เจอเชียนเป็นไงครับพี่
โซเชียล
มันเป็นปลาน้ำจืด ตัวค่อนข้างใหญ่
อืม
นะแล้วแต่มันเป็นปลาโบราณนะ
อ๋อสีดำๆตัวยาวๆใช่ไหมพี่
ใช
ผมเห็น่แล้วแต่ผมไม่รู้ปลาอะไร
นั่นแหละเขาเรียกปลาสเตอร์เจียน
อื
เห็นเจ้าที่เขาบอกว่าปลาชนิดเนี้ยอยู่ได้ในเฉพาะน้ำที่แบบว่าน้ำต้องเย็นจัดๆนะพี่
ม
ใช่ ถูกต้องหรือหรืออุณหภูมิที่ที่เหมาะสมเขาถึงจะอยู่ได้
ครับ อืม
เคยกินไข่คาเวียร์ไหม
เคยเหมือนกัน
อืม
นะเข้าใจว่าไง
ไหมคะ
เขาจะเป็นปลาคาเวียร์
มันเป็น เล็กๆใช่ไหม
แต่ไม่ใช่
นี่ ปลาคาเวียร์ไม่มีในโลกนี้
ไข่คาเวียร์
อ๋อเป็นเป็นเป็นชื่อของไข่
เออ ใช่
อ๋อ
ผมก็นึกว่าแบบมันเป็นชื่อของปลาคาเวียร์
คือ คาเวียร์คาเวียร์เนี่ยมันก็เหมือนกับชื่อเมนูเนี่ยแหละ มันเป็นเมนูไข่ปลา
ครับ
แต่ว่า
อืม
อ๋อ
ไอเมนูไอที่เรียกว่าไข่คาเวียร์เนี่ยมันก็มาจากไอปลาสเตอร์เจียนนี่แหละ
เคยกินป่ะ
เคยกินแต่
ไข่ปลาทู
บ้า
แล้ว
ไข่คาเวียร์
แล้วก็คาเวียร์ของไอ้เจ้าเรนโบว์เทาก็มีนะ
อืม
ลักษณะมันเป็นยังไงอะพี่
คือมันก็จะเล็กกว่าคือคือไข่คาเวียร์เนี่ยเวลาเราสั่งคือเม็ดไข่มันก็จะใหญ่นิดๆใช่ไหม
ใช่
ต่างจากกลุ่ม
ใช่
มันเกือบเกือบจะเท่าสาคูใช่ไหม
อ่
ใช่
อ่าแต่ว่าไอ้คาเวียร์ของเรนโบว์เทาเนี่ยมันจะเล็กลงมา
า อ่า
อืม
เล็กลงมานิดนึง แต่ว่าตอนนี้เนี่ยทางนี้เนี่ยกำลังเขาเรียกกำลังทำการทดลองอยู่
ครับ
ที่จะรีดเอาไข่ของไอ้เจ้าเรนโบว์เทา
อืมสงสัยต้องไปชิมซะแล้วมั้งเนี่ย
นี่
อืม
ไปดูนี่มาอย่างอยู่ใกล้ๆกัน
อะไรครับ
โรงไฟฟ้าพลังน้ำ
โอ้เหลือเป็นที่สุดท้าย
พี่ วันหนึ่งยังเที่ยวแทบจะไม่ทั่วในเนี้ย
ใช
งั้น
่
ใหญ่มาก
คุณสองคนต้องพาคุณคุณผู้ชมเนี่ย Let's go ใช่ไหม
ใช
ใช่
่
ไปดูให้ทั่วแนะนำเดี๋ยวเล่าหมดก็ไม่สนุก
เดี๋ยวพรุ่งนี้ต้องไปดูใช่ไหมคะพี่เอ
อืม นะครับบอกได้เลยว่านิดๆโรงไฟฟ้าพลังน้ำที่นี่นะ
ค่ะ
ผลิตกระแสไฟฟ้าใช้เนี่ย ในพื้นที่เนี่ยสถานีเกษตรหลวงอินทนนท์เนี่ย
ที่เราใช้กันเนี่ยเหรอคะ
ทั้งหมดถูกต้องเนี่ยไฟที่เราเห็นเปิดเนี่ย
โอ้โห
อ๋อจากบ้านพักอะไรนี่คือคือใช้จาก
นี่เลยโรงไฟฟ้าพลังน้ำ
โรงไฟฟ้าพลังน้ำเนี่ย
อือหือ
เลยถูกต้อง
เราต้องไปดูกันให้ได้แล้วเนี่ย
เท่านั้นไม่พอ
ครับ
เหลือด้วย จ่ายให้ที่อื่นด้วย
ให้ชาวบ้านแถวนี้บริเวณใกล้เคียง
ถูกต้องนะแล้วโดยตอนนี้รู้สึกว่าการไฟฟ้าภูมิภาคก็จะเข้ามา ดูแล
อื
นะช่วยในเรื่องนี้นั่นคือเรื่องของโรงไฟฟ้าพลังน้ำยังไม่ได้ไป
ม ครบวงจรทีเดียว ยังค่ะ
พาคุณผู้ชมไปซะ
มันเป็นหน้าที่ของเราชาว
น่า
Let's go
นี่ขี้ขี้ส่งสัยนะเราสองคนเนี่ย
ใช
อ่านิดนึงพี่เด็กเด็กกำลังโตฮะครับ
เรื่องเนี้ยเฮ้ยอย่างนี้ดีกว่าอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ คุณถามผมมาเยอะละผมถามคุณบ้าง
ครับ อะไรพี่
ได้ข่าวตอนนี้คุณนอกจากจะรับบทบาทเป็นพิธีกรแล้วเนี่ย
ครับ
คุณทำเพลงด้วยไม่ใช่เหรอ
ใช่พี่
มีอัลบั้มส่วนตัว
ใช่แล้ว
ใช่ไหมครับ
อืม
อัลบั้มมะม่วงสามฤดูใช่ไหม
เอสามฤดู
เออเป็นเพลงแนวไหนครับ
ตามชื่ออัลบั้มนะพี่ก็เอสามฤดู
ครับ
เป็นแนวสบายๆครับครับ
มีมีมี เอ็ม วี ให้ดูยัง
มีแล้วครับ
ดูที่ได้ที่ไหนครับ
search YouTube ได้เลยแล้วก็ทางช่องทั่วไปทางเคเบิลทางดาวเทียม
อ๋อเพลงฤดูเปลี่ยนใจ
ครับ ใช่ครับ
แล้วเพลงอะไรครับ อันนี้เมื่อกี้อะไรนะฤดูฝน
สัญญา ฤดูฝน
แล้วก็เพลงอะไรอีกนะ
อันนี้ฤดูหนาวเป็นสัญญากลางหมอก
สัญญากลางหมอกแล้วเพลงไหนนะเพลงอะไร
อ่าขอเปียกใจ
จะมาขอทำไมมาโทษอ๋อชื่อเพลง
ชื่อเพลง
น่าร้องไง
ก็ฝากคุณผู้ชมติดตามผลงานใช่ไหมได้ของคุณ
ใช่ฝากเอสามฤดูมีรอยในใจหนึ่งเพลงเป็นแนว acoustic version
อืม ครับ
สบายๆแล้วก็เร็วๆนี้เปลี่ยนแนวกันนิดนึง
อ๋อ ครับ
เป็นอัลบั้มใหม่ล่าสุดอีกตอนนี้ยังอยู่ในห้องอัดอยู่
อย่างนี้ดีกว่า
ครับ
คุยกันเนี่ยนะครับ
อืม
มันจะไม่เห็นเสียงได้ยินแต่ภาพ
ได้ยินอ๋อใช่เฮ้ยไม่ใช่ มันจะเห็นแต่ภาพไม่ได้ยินเสียง
<laughs> เออนะครับงั้นต้องฟังเสียงนิดนึง
เออ ครับ
sample เป็นตัวอย่าง sample เพลง
สัญญากลางหมอก เจ้าอยู่ที่ไหน อย่าให้ลืมสัญญากลางหมอก สิ้นหนาวสายหมอกบอกไว้ พี่มาคอ หรือลืมหมดแล้วลืมอ้อมแขนคอยกอดเจ้าเอ๋ย ไม่กลับมาเลยหรือมีอ้อมแขนคนอื่นกอดแล้ว ครับพี่
โอ้โห เฮ้ย
ฮะ
เพราะอ่ะเพลงนี้
ครับ
เฮ้ยเดี๋ยวคุณเนี่ย
ครับ
หน้าคล้ายกับ ศิลปินคนหนึ่งอ่ะเดี๋ยวนะ
ไปครับพี่
ใครวะเดี๋ยวอ๋อ เนี่ยไอ้ เค เอส ไอ้แกงส้มอ่ะแกงส้มเดอะสตาร์
อ๋อ ใช่พี่
เออ
ใครหล่อกว่า
หูหน้าหูหน้าเหมือนดารา
ฮะ
ใครหล่อกว่า
เวอร์
แกงส้มดูดีกว่าเยอะ
เนาะใช่แล้ว
เออ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวคุณเป็นอะไรกับแกงส้มคุณเป็นพี่เขาเปล่า
ใช
จ่ริงเหรอ
ไม่เหมือนกันขนาดนี้เหรอพี่
เอาถอดแว่นหน่อยค่ะโชว์แว่น
เหรอ เออนะ
ถอดแว่นถอดแว่น
ถอดแว่น นั่นไงว่าแล้วมามุกเนี้ยละ <laughs> เล่นทำไมเล่นทำไม
เหมือนไหมให้คุณผู้ชมดูเหมือนกันไหม
ฮะ
อืม เออนะ
ฝากผลงานของ
ไปก่อนนะ
ดีดีดีได้ดิบได้ดีนะ
น้องด้วย
น้องอะได้ดิบได้ดี <laughs> นะครับ
คือพี่คนเป็นพี่เราต้องเสียสละ
อ
อ๋อ
ื ม
ครับ
ครับแต่ก็โอเคคุณก็มีอัลบั้มชอบมาทางเพลงแล้วตอนนี้ก็ยังมารับบทบาทของการเป็นพิธีกรด้วย
ใช่แล้ว
ใช่
คุยกับคุณเสร็จแล้วเนี่ยคุยกับตู่บ้างดีกว่า
ครับ
ค่ะ
ตู่ตอนนี้มีผลงานอะไรบ้างครับ
อ๋อ ก็มีรายการนะคะ Let's Go กับ Get Help รู้จักไหมคะพิธีกร
โอ้ยรายการนี้ก็ดีมากเลยรายการนี้เป็น
ใช่แล้วดี
อะไร
รายการที่ดี
มาก
แก้เฮล
มากเลยแต่รายการนี้นะครับส่วนใหญ่แล้วพิธีกรผู้หญิงนะมักจะหายตัวอยู่เรื่อยๆนะครับบางทีเนี่ย
อืม
มันก็จะมีเป็นครั้งครั้งคราวๆบ้าง
ก็ไม่
แต่ว่าที่หายตัวตอนนั้นใคร
ก็มีบ้างมันก็มีบ้างคนเรามันก็ต้อง
น้ององุ่นใช่ไหม
พอน้ององุ่น
น้อง
ป่วย
ไม่ใช่
องุ่นวันนั้นน่ะโทษเรา
ไม่ใช่
นี่
จะได้
นอกจากเป็นพิธีกรแล้วตอนนี้น้องตู่ทำอะไรเห็นได้ว่าขาดทำธุรกิจส่วนตัว
ค่ะ ใช่แล้วทำธุรกิจส่วนตัว
ใช่
อ๋อโอเค
ค่ะขายครีม
แต่ก็
หน้าใส
แต่ก็ยังมีเวลานะมาทำ
ใช่แล้ว
เออจริงๆธุรกิจน่าจะยุ่งๆนะ
ครับ
จะได้ไม่ต้องมาทำพิธีกร <laughs> พูดเล่นพูดเล่นเออนะ
ก็เดี๋ยวรายการต่อไปนะคะ Get Help ก็จะมีตู่แค่คนเดียวหรือไม่ก็เชิญพี่เอมาเป็นแขกรับเชิญ
ก็
เดี๋ยวก่อนวันนั้นวันนั้น
พี่กระทง
เดี๋ยว
เดี๋ยวก่อนภูมิกับเขาว่าไงนะ
เขาก็บอกว่า
เขาสะดวกสะดวกเวลาทำงาน
ใช่
จัดแสงง่าย
ใช่ก็
ใช่เราก็จะยึดกันสองรายการเลย
ใช่เราก็จะทำกันเอง
Let's Go ด้วยเกษตร Great Health ด้วยครับ
ดำ ดำใช่ไหม
ไม่ดำ
อ๋อไม่ได้ไม่ได้ว่าดำพี่
ไม่ได้ว่า
คือแค่แค่จัดแสงยากเฉยๆ
อ๋
ใช่
ครับ
เพราะว่ารบกวนหนูมากเลย
อ อยากรู้ไหมทำไมถึงได้ดำ
ทำไมครับ
หมาข้างบ้านตาย
อ้าวแล้วเกี่ยวอะไรอะ
ก็นั่นเนี่ยแล้วพี่ดำไปเกี่ยวอะไรกับเธอล่ะ
ไว้ทุกข์
โอ้
เอาละค่ะตอนนี้นะคะ Let's Go ก็ขอเชิญคุณนงกลับไป Get Help
ไอ้ ครับผมโอเคก็เราสามคนเนี่ยนะครับมาถึงที่นี่แล้วนะครับเรา
ค่ะ
ครับ
ก็อยากจะเชิญชวนคุณผู้ชมนะครับให้มาสัมผัส
ใช่
คือใครที่อยากมาสัมผัสกับบรรยากาศ
ใช่ค่ะ
ของสถานที่ที่
สถานีเกษตรหลวงอินทนนท์
ใช่แล้วก็
อืมก็ไม่ใช่เฉพาะที่อินทนนท์อยากจะฝากทุกๆสถานี
ค่ะ ใช่
ของเอ่อเกษตรหลวง
ค่ะ
ในทุกๆที่นะครับ
ใช่ หลายๆที่เลย
สะดวกที่ไหนใกล้ที่ไหนก็ไปที่นั่นเพราะว่าแต่ละที่นี่สถานที่เขานี่น่าท่องเที่ยว
ครับ
ครับ
คือได้ทั้งเที่ยวได้ทั้งพักผ่อนแล้วก็ได้ได้ความรู้ต่างๆมากมายเลยจริงๆครับ
ครับผม
ใช่ค่ะไปแล้วค่ะ
คราวหน้าเราจะพาคุณผู้ชมไปเที่ยวที่ไหนนะครับโปรดติดตามกันตอนต่อไปนะครับสำหรับวันนี้
ครับผม
ลากันไปก่อนนะครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ Let's go
อันนี้
ไปเถอะไปตามแสงตะวันส่อง ออกไปมองออกไปดูฟ้ากว้างใหญ่ ออกไปยืนอยู่ท่ามกลางดอกไม้และสายลม ห่มความหนาว มีอะไรอะไรอีกมากมาย ออกไปดูออกไปค้นหาด้วยกันแล้วจะรู้ความงดงามที่ใต้แผ่นฟ้าสีครามนั้นยังสดใส และพร้อมไปด้วยกัน Let's go ไปเถอะไปกับ Let's go.